สวัสดีครับที่นี่บ้านนอกไบเกอร์นะครับ พบกับผมจอร์จบ้านนอกไบเกอร์นะครับ วันนี้จะมาทำเป็น อี พี ตอบคำถามแล้วกันนะครับ แต่ก็มีน้องๆที่ติดตามช่องบ้านนอกไบเกอร์นะครับ ได้มาคอมเมนต์ หลายท่านเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับ ออยากซื้อบิ๊กไบค์ มือสองอ่ะเป็นคันแรกเลยยังไม่เคยแบบ ยังไม่เคยมีบิ๊กไบค์นะครับ ก็ถามพี่ครับ ผมเป็นมือใหม่ครับ ผมอยากจะเริ่มเล่นบิ๊กไบค์ผมซื้อรุ่นไหนดีนะครับ วันนี้ผมก็ถือโอกาส ได้มาแบบแนะนำแล้วกันนะครับ หลังจากที่ผมเคยใช้บิ๊กไบค์มา ค่อนข้างหลายรุ่น ผมจะ แนะนำรุ่นที่ผมเคยใช้แล้วกันนะครับ ก็คือตอนนี้ผมถ้าให้ผมเลือกผมเลือก ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ตัวนี้ผมจะแนะนำเลยนะครับ ว่ารุ่นนี้มันมันเด่นมันดียังไง ในราคาเท่านี้ด้วยนะครับ ก็คือราคาแสน นิดๆนะครับ อ่า ก็จะเป็นตั้งแต่ปี ปีสองพันสิบสี่นะครับ โมเดล สองพันสิบสาม สิบสี่ ขึ้นมายันตัวสุดท้าย สองพันสิบแปด นะครับ ตัวนี้ ถือว่าน่าเล่นนะครับ อันนั้นด้านหลังผมนะก็ เป็นรถที่ผมกลับมาใช้งานอีกครั้งนะครับ ก็คือ แซด เก้าร้อย สังเกตว่า แซด เก้าร้อย ผมจะตั้งแต่เริ่มทำช่องนะครับเดี๋ยวเราไปพูดถึง ซี บี อาร์ จุดเด่น ข้อดีแล้วก็ ทำไมผมถึงแนะนำ ซี บี อาร์ นะครับเดี๋ยวเราไปช่วงต่อไปเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนจะพูดถึง ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ก็ปัจจัยหลัก ปัจจัยหลัก อันดับแรกเลยนะครับ คือเงินนั่นเองนะครับหลายคนนี่อาจจะมองเป็นตัวพวก อี อาร์ หรือว่าเป็นคลาสสามร้อย สี่ร้อย อยู่นะครับ อันนี้ผมยกเคสกรณีรถมือสองนะครับนี่คลิปนี้ผมจะพูดถึงแค่รถมือสองนะครับอ่าอย่างคนนะไปดูนินจาสามร้อยหรืออะไรมาอะไรเงี้ยครับ ก็เอาตามงบแล้วกันนะครับ แต่ถ้าผมแนะนำคือถ้ามีมีเงิน มีงบอีกสักหน่อยนะ คือ ผมว่าขยับมาตัวนี้เลยดีกว่านะครับ เพราะว่า บางครั้งเเราไปขี่สามร้อยเนี่ย อีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เริ่มตันกับมันนะครับ ก็คือแบบ เราก็คือ ซี ซี มันน้อยแล้วทีนี้เราเริ่มชิน เราเริ่มจะไม่พอนะครับ แต่ถ้าว่าเป็น หกห้าศูนย์ เอฟ นี่ก็คือผมว่าอยู่เป็นรถระดับกลางๆ ก็ถือว่าแรงนะครับอย่าไปเทียบกับตัวพันนะครับ เพราะว่า เราเทียบกันที่ราคาเงินความคุ้มค่านะครับ แสนตอนนี้แสนห้านี่ซื้อได้เลยนะครับ ถ้าเป็นโฉม สองพันสิบสี่ นะครับ สิบสาม สิบสี่ อ่า สิบห้า นี่ก็ก็หาได้นะครับ อ่าเหตุผลที่ผมมองข้ามพวก อ่า Ninja อี อาร์ ไปนะครับ พวก หกห้าศูนย์ ค่ายอื่นไปนี่ก็คือ Honda นะครับ ก็เป็นรถที่ออกแบบมา อย่าง ซี บี อาร์ เนี่ยครับ เขาออกแบบมาเรียบๆก็จริงนะครับ อาจจะไม่หวือหวา แต่เป็นรถที่มองมองได้นานนะครับ แล้วมันก็เท่ มันเท่นานนะครับ มันจะไม่ออก เว้าแหลมคมมากเหมือนพวกคาวา แต่ความ รูปร่างมันนะมันจะดูได้นานครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ จุดเด่นๆของ Honda คือ เป็นรถที่ค่อนข้าง service ถูกนะครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นี่ คือพูดง่ายๆก็ service ตามระยะนี่ อะไหล่เขาไม่แพงนะครับ อะไหล่ไม่แพงเลย อย่างจะเป็นพวก เนี่ยอย่าง สมมติไปล้มมาหรืออะไรพวกเนี้ย มันไม่แพงนะครับ พวกโช้คหน้าล้อจานเบรกอ่าอันนี้เราเราพูดถึงการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็พูดเผื่อไว้ก่อน ส่วนการ service เนี่ย ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองนี่ก็ปกติของรถ บิ๊กไบค์นะครับ ก็ราคาก็น่าจะประมาณพันสองพันอยู่ที่เราเลือกเกรดน้ำมันแล้วก็เลือก ตรงนี้นะครับ อีกข้อหนึ่งคือ หกห้าศูนย์ เอฟ นี่คือเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ ขึ้นชื่อว่า Honda นี่ผมบอกเลยนะครับ ตัวนี้ประหยัดจริงๆ ถ้าใครเคยใช้แล้วดูคลิปนี้ก็จะ คิดเหมือนผมนะครับ แล้วไปลองใช้ของคาวานะครับ พวก หกห้าศูนย์ อี อาร์ แซด แปดร้อย บอกเลยว่าคนละเรื่องเลยนะครับ น้ำมันเนี่ย ตัวเนี้ยประหยัดมาก แล้วก็อีก ข้อต่อไปคือท่านั่งนะครับ ท่านั่งนี่นั่งสบายมากนะครับ ทำไมผมไม่เลือก ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ตัว Naked เพราะว่าตัวเนี้ย ท่านั่งแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ แฮนด์สูงกว่ากันนิดเดียวสำหรับตัว ซี บี นะครับ จะสูงกว่านี่นิดเดียว ส่วนตัวเนี้ย มันจะได้เรื่องอ่า เวลาเราขับไกลๆนะครับ เราใช้ความเร็วตัวนี้จะไม่เหนื่อยนะครับ เพราะว่าลมมันจะไม่ปะทะเหมือนตัว ซี บี นะครับ ซึ่งเป็นตัว Naked นั่นเอง ถ้าเลือก ก็แล้วแต่ชอบอีกทีนึงนะครับ แต่ผมถ้าเป็นผมผมจะเลือก ซี บี อาร์ ดีกว่าครับ เพราะว่ามันจะมีชิวหน้ามีหน้ากาก แล้วทุกวันนี้รถ รถที่มี fairing ผมในความคิดส่วนตัวผมว่ามันมองได้นาน มันแบบ มันสวยนานนะครับ มันไม่เหมือนรถ naked รถ naked เนี่ยแบบ เออมันก็เท่อยู่แบบแล้วแต่คนมองนะครับ ผมว่ารถที่เป็น เอ่อ full fairing เนี่ยมันจะดูดีดูได้นานดูแบบสวยแบบนานนะครับ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ราคานะครับ ตอนนี้เทียบกันกับรุ่นอื่น ถือว่าเอ่อน่าจะอยู่ประมาณ ราคาก็ไม่ค่อยใกล้กับรุ่นอื่นนะครับ มันจะเป็นราคาเฉพาะเลยตัวเนี้ยแสนกว่าบาทนี้ ก็น่าจะอ้าอ๋อครับ น่าจะเท่ากับประมาณ แซด แปดร้อย นะครับ เท่ากันเลย ราคาเนี่ย ราคาไล่เลี่ยกันเลยนะครับกับ แซด แปดร้อย เพราะว่าตอนนี้ แซด แปดร้อย ราคาก็ลงมาเยอะนะครับ เนื่องจากรถ แซด แปดร้อย นี่ก็ ผลิตออกมาก่อนนะครับ ปีก็จะต่ำกว่านี่นิดนึง แล้วแต่ปีด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ย้ำนะครับว่าแล้วแต่ปี ถ้าเป็น ซี บี อาร์ ตัวไฟหน้า แอล อี ดี เนี่ยก็ราคาก็จะสูงนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นปีใหม่ เริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ ตัวนั้นแล้วก็จะได้ แรงม้าที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวแรก สองสาม ตัวนะครับ ถ้าจำไม่ผิด แต่ลองขี่ดูแล้วนะครับ ไม่ไม่ไม่ต่างกันนะครับ ผมบอกว่า ซี บี อาร์ เนี่ยเป็นรถที่ขี่สบายนะครับ ผมเคยทำคลิปไว้ อีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่จอดเทียบกับ แซด เก้าร้อย ผมก็ยังพูดเลยคลิปนั้นว่าผมชอบ อาการขับขี่ของ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ มากกว่า แซด เก้าร้อย นะครับ ใน อี พี นั้น แต่ตอนนั้นผมก็มีสองคันนะครับ มันก็จะ สลับอารมณ์กันไปนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนขี่คันไหน พูดถึงเรื่องท่านั่งไปแล้วนะครับ อัตราสิ้นเปลืองก็พูดไปแล้ว ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ผมว่า และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซื้อรถพวกเนี้ย เราต้องดูด้วยนะครับ ว่าเราซื้อมาใช้งานในลักษณะไหน ถ้าซื้อมาใช้งานจริงผมแนะนำเลยนะครับ เพราะเป็นรถที่ประหยัด อีกอย่างหนึ่งเราไม่ต้องไปขี่ออกทุกออกทริปอะไรใครหรอกครับ เราซื้อมาเนี่ย ผมว่าถ้าขี่คันเดียวผมว่ามันเท่กว่านะครับ พอไปขี่กับคนอื่นเนี่ยครับ มันก็จะเกิดกิเลสนะครับ พอไปเจอรถรุ่นใหม่ๆ อันนี้ก็ แล้วแต่ทัศนะของแต่ละคนนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมผมขี่คนเดียวแล้วผมเบื่อแล้วครับ กับการออกทริป อะไรเงี้ย ขี่กันหลายๆคน บางทีเราไปไหนคนเดียวเราก็สะดวกกว่านะครับ อยากออกอยากไปตอนไหนก็ได้ ไม่ต้องมารอกูรอกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งกิเลสมีแน่นอนนะครับ มีการอัพซีซีแน่นอน ถ้าเจอแบบ รถที่เขาใหม่กว่ารุ่นใหม่กว่ารถที่แรงกว่านะครับ แต่ผมบอกว่า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ เนี่ย เป็นรถที่แรงนะครับ top speed นี่ผมเคยทำได้ถึงเกือบสองร้อยสี่สิบนะครับ ผมทำไว้ทำไว้ตอนนั้นสองร้อยสามสิบเก้า นะครับ ผมน้ำหนักเจ็ดสิบห้า นะครับ ทำได้ถึงสองร้อยสามสิบเก้าถามว่า ขี่ขับขี่ยากไหมไม่ยากนะครับ ผมบอกว่าถ้าขับรถ มีคลัตช์เป็นเนี่ยก็ขับได้เลย ก็แค่ เริ่มมาหัดการ control นิดหน่อย เนื่องจากรถบิ๊กไบค์มันจะมีน้ำหนักที่เยอะหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ผมว่าไม่ไม่หนักเท่า ตระกูล พวกคาวานะครับ ฐานเบาะก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของฐานเบาะเนี่ยก็ ขี่สบายครับ ร้อยหกสิบ นี่ก็ ขี่ได้ครับ ความความสูงเนี่ย ก็เป็นรถที่ผมได้สัมผัสมานะครับ ถือว่าค่อนข้างชอบ แล้วก็ ชอบตรงที่มันเป็น ใครๆก็หลายคนคงชอบนะครับ คือเสียงสี่สูบเนี่ย ถ้าเราอยากหวานเราก็เปลี่ยนท่อ เออ ถ้าอยากแบบ เงียบๆเราก็ใส่ท่อเดิม ท่อเดิมก็เพราะนะครับ เวลาเบิ้ลอ่า มันก็จะดังวูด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  เหมือนกัน แต่ก็อย่าไปลั่นมากนะครับ มันก็ รบกวนชาวบ้านเขา ครับ ส่วนเรื่องอะไรอีกนะครับ เดี๋ยววนดูรอบก่อนนะครับ อันนี้ขออนุญาตใช้เป็นคลิปเก่านะครับ อ่ะคนซ้อนนะครับ คนซ้อนก็นั่งสบาย แล้วก็ ช่วงล่างนะครับ เขาทำมาค่อนข้าง smooth เลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่แข็งมาก เหมือนรถอ่าสปอร์ตตัว Replica สปอร์ตตัวพันอะไรเงี้ย พวกนั้นจะค่อนข้างแข็งนะครับ ก็อันนี้ก็ข้างหน้าก็จะนุ่มๆหน่อย ข้างหลังก็พอดีพอดีนะครับ ซ้อนก็โช้คก็ไม่ย้วยนะครับ ท้ายไม่ย้วย เหมือนตัว หกห้าศูนย์ อาร์ ปัจจุบัน ราคาผมว่าจับต้องได้เลย คุ้มครับ ถ้าซื้อตัวนี้แล้วก็ออกตัวไม่น่าจะเจ็บหนักนะครับ ปีหนึ่งก็มันก็จะลดลงอยู่ประมาณ สองหมื่น อ่ะ ตามปีนะครับ ที่ไฟแนนซ์เขาจัด ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำเป็น หกห้าศูนย์ ส่วนเรื่องปีนะครับ ถ้าอยากได้สภาพ ก็ดูเป็นปีใหม่ๆแล้วกัน สักสักปีสิบห้าขึ้นไป แล้วกันนะครับ แต่ถ้ามันก็อยู่ที่เจ้าของเก่าดูแลรถด้วย ถ้าเป็นปีสิบสี่บางคันก็อยู่ในสภาพดีนะครับ มันก็อยู่ที่เราเลือกอีกทีนึง ส่วนเรื่องการเลือกซื้อรถมือสองนะครับ ก็ไปดู อี พี เก่าๆได้นะครับ มีมีบอกไว้หมด อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับ บางคนก็อาจจะชอบคาวา แต่อันนี้ความคิดส่วนตัวผมชอบ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ผมว่าเป็นรถที่ คุ้มค่าสี่สูบนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นคู่แข่งกันนี้ก็เป็น แซด แปดร้อย ก็ ก็ทำการบ้านกันดีนะครับ เพราะว่า แซด แปดร้อย นี่ก็จะต่างจากตรงนี้ ก็คือมันก็แรงกว่านี้ แล้วมันก็หนักกว่านี้ ส่วนระบบอะไรมันก็ ไม่มี เอ บี เอส อะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้มันก็จะมี เอ บี เอส อาจจะเป็นรถตลาดที่เกลื่อนแล้วนะครับ แต่เรามองกันที่ความคุ้มค่าแล้วกันนะครับ สำหรับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ เนี่ยเป็นรถที่ขายดีมากๆ ขายดีแทบจะ บอกว่าขายดีที่สุดในประเทศแล้วกัน ตัวนี้ขี่ไปไหนอาจจะเกลื่อนหน่อย แต่ผมว่าว่าขี่มันนะครับ ขี่มันเลยแหละ ขี่มันกว่ารถสองสูบ ครับ โอเคนะครับ ก็ แนะนำประมาณนี้แล้วกัน ถ้าชอบ ยังไงก็ไปศึกษากันเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ช่องบ้านนอกไบเกอร์ด้วยนะครับ ช่วงนี้อาจจะทำคลิป น้อยหน่อยนะครับ เพราะว่า งานเยอะด้วยนะครับ ไงก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ